การนำเสนอเรื่องราวจากชีวิตจริง รวมไปถึงเรื่องราวของนักแสดง ที่เลือกจะรับบทเป็นคนดัง ที่เคยมีตัวตนอยู่ในอดีต ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องราวที่ตัวนักแสดงและทางค่ายภาพยนตร์ ยังสนใจที่จะนำเสนอออกมาแทบจะทุกปีอยู่ตลอด จนในประวัติศาสตร์ของฮอลลีวูดก็ยังถือว่ามีเรื่องราวเหล่านี้ปรากฏออกมาเรื่อยๆแทบจะทุกปี จนกลายเป็นหมุดหมายของนักแสดงหลายๆ คนไปซะแล้วว่าพวกเขาจะมีโอกาสเข้าไปท้าทายฝีมือของตัวเองมากแค่ไหน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใน part 2นี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องราวของนักแสดงที่รับบทเป็นคนดังในชีวิตจริงบทไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เอเดียน โบรดี รับบทเป็นซัลวาดอร์ ดาลี จาก Midnight in Paris ปี 2011 Midnight in Paris เป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ของวูดดี้ อัลเลนที่พูดถึงเรื่องราวของกิล ชายหนุ่มที่บังเอิญย้อนเวลาไปในมหานครอย่างปารีสเมื่อ 100 กว่าปีก่อนได้ ในช่วงที่มาเที่ยวกับคู่หมั้นที่นี่พอดี เขาจึงมีโอกาสได้ไปทำความรู้จักกับยอดนักกวี และศิลปินคนดังมากมายที่เข้ามาใช้ชีวิตในปารีสช่วงนั้น ภาพยนตร์จึงเปิดโอกาสให้คนดังเหล่านี้ที่ตัวผู้กำกับอย่างวูดดี้ อัลเลนชื่นชอบได้ปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปาโบล ปิกัสโซหรือเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ก็ตาม แต่หนึ่งในบทบาทที่ขโมยซีนสุดๆ ก็คงจะเป็นการปรากฏตัวของศิลปินชาวสเปน อย่างซัลวาดอร์ ดาลี ที่รับบทโดยเอเดียน โบรดี โดยศิลปินที่เชี่ยวชาญการวาดภาพแบบลัทธิเหนือจริงคนนี้ ก็ได้โผล่ออกมาสร้างความปั่นป่วน ด้วยการบ่นเรื่องราวต่างๆ ให้กับตัวเอกของเราฟังเรื่อยๆ แถมเอเดรียน โบรดีเองก็ยังสามารถแปลงโฉมเป็นศิลปินคนนี้ได้เหมือนสุดๆอีกด้วย ทั้งหนวดยาวแหลมอันเป็นเอกลักษณ์ไปจนถึงหน้าตาที่ลุกลี้ลุกลนปนขึงขังแทบจะตลอดเวลารวมไปถึงนิสัยหยิ่งทะนงที่ตัวนักแสดงสามารถตีความออกมาได้ แม้ว่าจะมีเวลาการปรากฏตัวสั้นมากๆก็ตาม นี่จึงเป็นบทบาทขโมยซีนที่หลายๆคนจะไม่มีวันลืมลงไปแน่นอน และก็น่าจะมีผู้ชมหลายคนกดกลับไปดูฉากนี้ซ้ำๆแน่ๆ
Dali.
I remember.
Dali. Yeah.
เดวิด โบวี รับบทเป็นเทสลาจาก The Prestige ปี 2006 นี่ถือว่าเป็นบทบาทเล็กๆ ในภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ครั้งหนึ่ง กับการเข้ามารับบทของนักร้องชื่อดังระดับตำนานจากเกาะอังกฤษ อย่างเดวิด โบวี ที่เข้ามาแสดงเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างนิโคลา เทสลา ชายที่สามารถคิดค้นไฟฟ้ากระแสสลับที่มนุษยชาติอย่างเราๆใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นขึ้นมาก่อนว่า The Prestige ไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริงแต่อย่างใด แต่เป็นเพียงเรื่องราวการชิงดีชิงเด่นของสองนักมายากลในยุคอดีต โดยมีนิโคลา เทสลาเข้าไปเป็นตัวละครจากโลกของความเป็นจริง ที่มีเรื่องราวจากข้อมูลจริงบางอย่าง สอดแทรกเข้าไปในภาพยนตร์เท่านั้น อย่างการที่เขาต้องหนีไปทดลองในพื้นที่อันห่างไกล เนื่องจากถูกคู่แข่งที่หมายปองร้าย อย่างโทมัส อัลวา เอดิสัน พยายามเข้ามาก่อกวนอยู่ตลอด และเดวิดโบวีก็ไม่ทำให้คริสโตเฟอร์โนแลนที่อุตส่าห์บินไปง้อเขาให้มาแสดงผิดหวังซะด้วย เพราะเขาสามารถแสดงตัวตนของนิโคลาเทสลาออกมาได้ดีมากๆ แม้ว่าจะปรากฏตัวออกมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น อย่างการแสดงความเป็นอัจฉริยะที่พูดน้อยแต่สื่อความหมายออกมาได้ลึกซึ้ง การเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดเป็นกรดแต่ไม่เคยร่ำรวย หรือได้รับการยอมรับเลยด้วยซ้ำเพราะต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นก็คงจะไม่ใช่ปัญหาของเดวิดโบวีอยู่แล้ว เพราะเขาก็ถือว่าเป็นนักร้องที่มีผลงานการแสดงมาอย่างยาวนานอยู่ตลอด แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือนี่เป็นบทบาทท้ายๆในฐานะนักแสดงของโบวี เพราะหลังจากนั้นเขาก็รับงานแสดงน้อยลงก่อนจะเสียชีวิตจากแฟนๆไป โดยทิ้งตำนานหลายๆอย่างเอาไว้เท่านั้น
I hope you enjoy the mountain air. This will take some time.
เดนเซล วอชิงตัน รับบทเป็นมัลคอมเอ็กจากมัลคอมเอ็กปี 1992 เดนเซล วอชิงตันถือว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือในวงการฮอลลีวูดที่เขาแทบจะไม่เคยร้างราจากบทดีๆเลยแม้แต่นิดตลอดช่วงการทำงาน ซึ่งหนึ่งในบทที่น่าจดจำมากๆของเขาในช่วงยุค 90 ต้นๆ ก็คงจะเป็นการเข้าไปรับบทเป็นมัลคอมเอ็กศาสตราจารย์ และนักกิจกรรมสิทธิมนุษยชนมุสลิม เชื้อสายแอฟริกันอเมริกันที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1925 ถึงปี 1965 และมีบทบาทในการรณรงค์ความเท่าเทียมกันของคนผิวดำและผิวขาวในระดับการชุมนุมที่ใหญ่จนดังไปทั่วประเทศ มีการวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล และสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองในอเมริกา ไปจนถึงการเรียกข้อพิพาทต่างๆ ให้กับคนที่นับถือศาสนาอิสลามอีกด้วย ก่อนที่ตัวมัลคอมเองจะต้องจบชีวิตลงไปในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1965 ขณะกำลังปราศัยในหอประชุมแห่งหนึ่งณแมนฮัตตัน จากการถูกลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยม การมารับบทของเดนเซล วอชิงตันในครั้งนี้ จึงท้าทายไม่น้อยเลย เพราะมัลคอมเปรียบเสมือนสัญลักษณ์การเคลื่อนไหวของคนผิวดำในยุค 60 ที่ทรงพลังมากๆ และยังมีอิทธิพลมาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งแค่แวบแรกที่เราได้เห็นเดนเซล วอชิงตันในโฉมแรกของมัลคอมเอ็กหลายๆ คนก็คงจะตกตะลึงมากๆ กับความเหมือนของนักแสดงและมัลคอมตัวจริง อีกทั้งฝีมือการแสดงของเดนเซล วอชิงตันก็คงจะไม่มีใครกังขาในเรื่องนี้อยู่แล้ว ว่าเขานั้นจะสามารถถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้ดีมากแค่ไหน จนมันกลายเป็นหนึ่งในงานการแสดงของเขา ที่นอกจากจะสามารถแปลงโฉมตัวเองได้เหมือนแล้ว เขาก็ยังเข้าถึงตัวตนของมัลคอมได้แบบไร้ที่ติอีกด้วย
When you tell your people to stop being violent against my people, I'll tell my people to put away their guns.
เจมส์ ฟรานโก รับบทเป็นทอมมี่ วิชัว จาก The Disaster Artist ปี 2017 ในช่วงปี 2003 จู่ๆชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทอมมี่ วิชัว ก็ปรากฏตัวขึ้นมาในวงการฮอลลีวูดเพื่อทุ่มเงินของตัวเองสร้างภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Room ขึ้นมา โดยเขาตัดสินใจกำกับเขียนบทและแสดงเองทั้งหมดแบบงงๆ จนภาพยนตร์มีเนื้อหาแปลกๆ และแทบจับใจความไม่ได้ เพราะมันไม่มีความโรแมนติกหรือดราม่าตามที่เขาตั้งใจไว้เลย แต่กลับเต็มไปด้วยการแสดงสุดเพี้ยนของตัวทอมมี่เอง จนผู้คนนั้นรู้สึกขำในตอนดูไปแทนซะอย่างนั้น แล้วเรื่องที่แปลกกว่านั้นก็คือไม่มีใคร รู้ว่าทอมมี่เป็นใคร มีที่มาจากไหน เอาเงินจำนวนมากมาสร้างภาพยนตร์ได้ยังไง ง่ายๆเลยก็คือไม่มีใคร รู้อะไรเกี่ยวกับทอมมี่เลยแม้แต่นิด รู้แต่ว่าเขามักจะสวมแว่นดำ ไว้ผมยาว และแต่งตัวแปลกๆเท่านั้น ก่อนที่ในปัจจุบัน ข้อมูลของเขาจะค่อยๆ ถูกเผยออกมาเรื่อยๆ นั่นเลยทำให้ในเวลาต่อมา นักแสดงสายฮาอย่างเจมส์ฟรานโก จึงตัดสินใจเอาเรื่องราวของทอมมี่และเดอะรูมมาสร้างเป็นภาพยนตร์ และแสดงเป็นทอมมี่เองซะเลย อีกทั้งเขายังเอาน้องชายของตัวเองอย่างเดฟมาแสดงเป็นเกรกนักแสดงคู่บุญของทอมมี่อีกด้วย ซึ่งเจมส์ฟรานโกนั้นก็ได้ทำการแปลงโฉมตัวเอง และซึมซับท่าทางของทอมมี่จนเหมือนมากๆ ถึงขนาดที่วันนี้เป็นภาพยนตร์ซ้อนภาพยนตร์ที่ฮาสุดๆในปีที่ออกฉาย แถมยังมีเรื่องราวตลกๆเกิดขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของทอมมี่ในภาพยนตร์เอง ไปจนถึงงานรับรางวัลที่ทอมมี่ขึ้นไปป่วนเจมส์ฟรานโกบนเวที ด้วยการพยายามแย่งไมค์มาพูดแบบตลกๆ นี่จึงเป็นการรับบทบาทเป็นคนดังในชีวิตจริงครั้งหนึ่ง และกลายเป็นตำนานที่เรียกเสียงหัวเราะไปได้แบบไม่ยั้งจากคนดูเลย
Action!
What is line?
เลียมนีสันรับบทเป็นออสการ์ชิลเลอร์จาก Schindler's List ปี 1993 Schindler's List คือภาพยนตร์ของสตีเวนสปิลเบิร์กที่เล่าเรื่องราวของออสการ์ชิลเลอร์นักอุตสาหกรรม และอดีตสมาชิกพรรคนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งได้สร้างคุณงามความดีด้วยการช่วยเหลือชาวยิวนับพัน และอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำให้รอดพ้นจากการถูกประหารในค่ายนรก นี่จึงเป็นเรื่องราวสุดดราม่าเคล้าน้ำตา ที่ท้าทายนักแสดงผู้มารับบทนี้อย่างเลียมนีสันไม่น้อยเลย เพราะแม้ว่ามันจะเป็นบทบาทที่สามารถส่งให้เขาได้โชว์ฝีมือออกมาได้อย่างเต็มที่ และมีลุ้นรางวัลมากมาย แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบทที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดน่าสะเทือนใจ อย่างการต้องเข้าไปรับรู้อดีตสุดหดหู่ของชาวยิวจำนวนมาก ที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสงคราม ซึ่งก็แน่นอนว่าเลียมนีสันจะต้องเข้าไปซึมซับทุกอารมณ์ และความรู้สึกของออสการ์ชิลเลอร์ ทั้งการเอาตัวรอดในพรรคนาซีด้วยการโกหก และเผชิญหน้ากับนายทหารโรคจิตนับไม่ถ้วน เขาต้องพบเจอกับชาวยิวน่าสงสารจำนวนมาก ที่บางคนเขาก็ช่วยได้ และบางคนเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้ในช่วงสงคราม มันจึงเป็นบทบาทที่เลียมนีสันต้องทุ่มเทการแสดงแบบสุดชีวิตลงไป เพื่อไต่ระดับอารมณ์ จนพาผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสุดประทับใจให้ได้ ซึ่งการแสดงของเขานั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมไร้ที่ติ จนไม่จำเป็นเลยที่รูปลักษณ์หรือหน้าตาของเขานั้น มันจะต้องเหมือนกับออสการ์ตัวจริง และไม่ว่าจะยังไง เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่า Schindler's List ก็เป็นภาพยนตร์ที่ผู้ชมควรหามาดูสักครั้งจริงๆ เพื่อซึมซับความน่าประทับใจของเรื่องราว และบทเรียนจากสงคราม ที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งเหนือคำบรรยายใดๆมาอธิบาย
I could have got more. I don't know if I just.
I didn't do enough.
You did so much.
บรูโน่ แกนส์รับบทเป็นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จาก Downfall ปี 2004 Downfall เป็นภาพยนตร์เยอรมนีที่เลือกจะเล่าเรื่องราวช่วงเวลา 10 วันสุดท้ายก่อนที่นาซีจะแพ้สงคราม จนนำไปสู่การล่มสลายของนาซีและฮิตเลอร์แบบไม่มีวันกลับ นี่จึงเป็นภาพยนตร์ที่มุ่งเน้นไปที่การนำเสนอเนื้อหาของสงครามโลกครั้งที่ 2 แบบสมจริงมากๆ ไม่ได้เน้นไปที่การพุ่งรบหรือฉากแอคชั่นแต่อย่างใด เรื่องราวของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำของนาซีที่ก่อวีรกรรมอื้อฉาวไปทั่วโลก จึงถูกนำเสนอออกมาในบางแง่มุม ชนิดที่ว่าเราอาจจะไม่มีทางได้เห็นมันจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆแน่นอน ทั้งการประชุมและการสั่งการในช่วงการรบที่เต็มไปด้วยการใช้อารมณ์ เนื่องจากในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่นาซีกำลังอยู่ในสถานะวิกฤตสุดๆ โดยนักแสดงที่เข้ามารับบทเป็นฮิตเลอร์ก็คือบรูโน่ แกนส์นักแสดงชาวสวิตเซอร์แลนด์มากประสบการณ์ในแวดวงภาพยนตร์ยุโรป แถมการเมคอัพและการแสดงของเขาในภาพยนตร์ก็ยังถือว่าพีคขั้นสุดตั้งแต่มีภาพยนตร์แนวนี้มาเลย เพราะเขาสามารถแสดงเป็นฮิตเลอร์ได้สมจริงเกือบ 100% ทั้งท่าทางที่ขึงขัง น้ำเสียง และหน้าตาที่เหมือนชนิดที่ว่า ฉากการประชุมที่ฮิตเลอร์โวยวายแบบจัดเต็มใส่ทหาร ได้กลายเป็นฉากที่ได้รับความนิยมมากๆ ขณะที่ว่าแม้บางคนจะไม่เคยชมภาพยนตร์เต็มๆ แต่ก็จะต้องคุ้นเคยกับฉากนี้ในวิดีโอไวรัลที่มีการเอาไปตัดต่อใส่ซับไตเติลภาษาอื่นเพื่อล้อเลียนอยู่ดี ส่งผลให้หลังจากนั้น ชื่อของบรูโน่ แกนส์ก็ได้รับการค้นหาในโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วยแบบสูงมากๆ จากหน้าตาที่เหมือนกับผู้นำเผด็จการคนนี้อย่างกับแกะในตอนแสดง ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงกลายเป็นกระแสแบบปากต่อปาก ไปพร้อมกับการเพิ่มชื่อเสียงให้กับบรูโน่ แกนส์ทันที ทั้งๆที่จริงๆ แล้ว เขาก็เป็นนักแสดงที่มีบทบาทน่าจดจำในภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง Wings of Desire ของผู้กำกับวิม เวเดอร์จากปี 1987 มาแล้วก็ตาม แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือทางบรูโน่ แกนส์ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วในปี 2019 ที่ผ่านมานี้เอง ทิ้งตำนานการแสดงอันน่าจดจำเอาไว้ชนิดที่ว่าใครก็ไม่มีวันลืมลงไปแน่นอน
Dann sollt ihr Armee kehrt machen!
แซม ไรลีย์รับบทเอียน เคอร์ติสจาก Control ปี 2007 แม้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้ชื่อของนักแสดงอย่างแซม ไรลีย์จะไม่ได้ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นบ่อยเหมือนกับช่วงหลายปีก่อนหน้า แต่ในช่วงปี 2007 หลายๆ คนก็คงจะจดจำกันได้ดี ว่าตัวแซมเองก็เคยมีบทบาทการรับบทเป็นคนดังในอดีต ที่สามารถดึงศักยภาพการแสดงของเขาแบบขั้นสุดออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งผลงานนั้นก็คือ Control ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของวงดนตรีโพสต์พังจากเกาะอังกฤษอย่าง Joy Division รวมไปถึงมุ่งเน้นไปที่การนำเสนอชีวิตอันขมขื่นของฟรอนต์แมนอย่างเอียน เคอร์ติสออกมา ซึ่งสำหรับคอเพลง หลายๆ คนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าวงอย่าง Joy Division สามารถสร้างอิทธิพลหลาย ๆ อย่างในช่วงปลายยุค 70 ได้มากขนาดไหน อีกทั้งหลังจากการเสียชีวิตไปแล้วของเอียนเคอร์ติส สมาชิกที่เหลือก็ยังสามารถพากันไปต่อได้ ในฐานะวงใหม่อย่าง New Order ที่พลิกวงการเพลงอิเล็กทรอนิกส์ไปทั่วโลกอีกด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ Control น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ดึงให้แซมไรลีย์สามารถจมเข้าไปในชีวิตของเอียนเคอร์ติสได้แบบเต็มๆแน่นอน เพราะเขาจะต้องเข้าถึง part ต่างๆของนักร้องคนนี้ไปทีละส่วน เริ่มตั้งแต่ชีวิตในวัยรุ่น กับการก่อตั้งวงขึ้นมา ไล่ไปจนถึงช่วงที่ชีวิตคู่กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี กระทั่งวงเริ่มดังขึ้นมาแบบฉุดไม่อยู่ แต่ดราม่าครั้งใหญ่ก็โหมมาจนได้ เมื่อเอียนนั้นป่วยเป็นโรคลมชักขั้นร้ายแรง ที่ส่งผลต่อการแสดงบนเวที รวมไปถึงปัญหาชีวิตคู่ที่ตามมาเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะทำการการุณยฆาตตัวเอง ด้วยการแขวนคอในปี 1980 ซึ่งตัวนักแสดงอย่างแซมไรลี่เอง ก็สามารถเข้าถึงบทบาทเหล่านี้ได้อย่างดีเยี่ยม ผ่านการแสดงที่แทบจะเรียกได้ว่าเขา ได้จมตัวเองลงไปในก้นบึ้งของจิตใจเอียนแบบหมดจด อีกทั้งการนำเสนอของภาพยนตร์แบบขาวดำตลอดทั้งเรื่อง ก็ยิ่งพาให้ผู้ชมดำดิ่งลงไปในเรื่องราวและการแสดงที่เหนือชั้นอีกด้วย นี่จึงเป็นภาพยนตร์ที่แฟนเพลงและแฟนๆงานสายดราม่าไม่ควรที่จะพลาดในการหามารับชมจริงๆ
We were Warsaw, now we're Joy Division.
วอลคิมเมอร์รับบทเป็นจิมมอริสันจาก The Doors ปี 1991 สำหรับนักแสดงอย่างวอลคิมเมอร์ในช่วงวัยหนุ่ม เขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสได้รับบทบาทที่หลากหลายและไม่ค่อยซ้ำกันเลยคนหนึ่งในวงการ ตั้งแต่บทซูเปอร์ฮีโร่อย่างแบทแมน รวมไปถึงภาพยนตร์ดราม่าอาชญากรรมและโรแมนติกอีกนับไม่ถ้วน แต่หนึ่งในบทบาทที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าวอลคิมเมอร์ก็เคยมีโอกาสเข้าไปแสดงเป็นคนดังในอดีตเหมือนกัน ก็คงจะเป็นการรับบทเป็นจิมมอริสันนักร้องนำของวง The Doors วงร็อกชื่อดังของอเมริกาจากลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียที่มีชื่อเสียงมากๆในช่วงยุค 60 ไปจนถึง 70 ต้นๆ เพราะนี่คือหนึ่งในวงร็อกทางเลือกที่ปฏิวัติวงการดนตรีไปตลอดกาลอีกวงหนึ่ง อีกทั้งจิมมอริสันก็ยังมีสถานะเป็น frontman ของวง ที่แสดงภาพลักษณ์ความขบถต่อสังคมออกมาได้อย่างดีเยี่ยม โดยจิมนั้นก็ถือว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีความสามารถหลากหลายมากๆ นอกเหนือจากการร้องเพลง ทั้งการประพันธ์หนังสือ เขียนกวี และกำกับภาพยนตร์สารคดี รวมไปถึงภาพยนตร์สั้น เนื่องจากเขาจบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยภาพยนตร์ชื่อดัง และมีเพื่อนร่วมชั้นเป็นผู้กำกับมีชื่อในยุคนั้น อย่างฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลา ผลงานหลาย ๆ อย่างของเขาจึงมีอิทธิพลต่อศิลปินรุ่นหลังมาก ๆ เพราะมันคือยุคที่การทดลองงานแบบใหม่ ๆ ในช่วงต้นยุค 70 กำลังเปิดกว้างแบบสุด ๆ ซึ่งก็แน่นอนว่าการมารับบทของวอลคิลเมอร์ในครั้งนี้ เขาก็จะต้องเรียนรู้วิถีชีวิตสุดขบถหลาย ๆ อย่างของจิมอย่างลึกซึ้ง ทั้งการแสดงบนเวทีที่คาดเดาไม่ได้ ปัญหาส่วนตัวในชีวิตหลาย ๆ อย่างที่เป็นปริศนาและคลุมเครือมาก ๆ จนนำพาให้จิมต้องจบชีวิตลงไปในวัย 27 ปี นี่จึงเป็นงานที่ท้าทายวอลคิมเมอร์ที่ไม่ได้ถูกเลือกมาแสดงเพียงเพราะหน้าตาเหมือนจิมมอริสันแบบสุดๆเท่านั้นแน่นอน เพราะนอกจากเขาจะต้องเรียนรู้การร้องเพลงและศิลปะแล้ว การเข้าถึงจิตใจของศิลปินให้ได้ ก็ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกัน ภาพยนตร์เรื่อง The Doors จึงเป็นงานบันทึกประวัติศาสตร์ของทั้งตัววงดนตรีเองและวอลคิมเมอร์ในวัยหนุ่ม ที่เขายังสามารถแสดงความขบถออกมาได้ไม่ยั้งและโชว์ให้เราเห็นว่าตัวเขานั้นไม่ได้เป็นนักแสดงที่มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียว
The door is all for one, one for all.
มาริยง กุติยาร์รับบทเป็นเอดิธ ปียาฟจาก La Vie en Rose ปี 2007 นับตั้งแต่ยุค 2000 มาจนถึงยุคปัจจุบัน ชื่อของมาริยง กุติยาร์ก็คงจะเป็นชื่อที่หลายๆ คนคุ้นหูกันดี ในแวดวงของภาพยนตร์สายรางวัล ทั้งทางฝั่งฮอลลีวูดและทางฝั่งยุโรป เพราะเธอคือนักแสดงสาวชาวฝรั่งเศส ผู้มากความสามารถ และเต็มไปด้วยเสน่ห์ทางการแสดงที่เหลือล้น อีกทั้งเธอยังผ่านงานแทบจะทุกประเภทมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งกระแสหลักอย่างไตรภาคแท็กซี่ Inception หรือ The Dark Knight Rises ไปจนถึงงานแนวสายรางวัลอย่าง Midnight in Paris แต่หนึ่งในบทบาทที่เธอลงทุนพลิกโฉมทั้งภาพลักษณ์และการแสดงแบบสุดขั้วมากที่สุดบทหนึ่ง ก็คงจะหนีไม่พ้นการรับบทเป็นเอดิธ ปียาฟใน La Vie en Rose แน่ๆ เพราะเรื่องราวของคนดังคนนี้ที่เธอเข้ามารับบทถือว่ามีความท้าทายในการแสดงมากๆ เนื่องจากเอดิธ ปียาฟเป็นนักร้องชาวฝรั่งเศส เชื้อสายอิตาลีแอลจีเรีย ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1915 ถึง 1963 อีกทั้งเธอยังมีชื่อเสียงมากที่สุดในเส้นทางนักร้อง จากช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วย และแม้ว่าชื่อของเธออาจจะไม่คุ้นหูกับแฟนเพลงในไทยมากนัก แต่ถ้าพูดถึงชื่อเพลงฮิตของเธอออกมา หลายๆ คนก็คงจะคุ้นเคยกันดีอย่างแน่นอน อย่าง La Vie en Rose ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับภาพยนตร์ ที่แผ่นเสียงของเพลงนี้สามารถขายได้มากกว่า 3 ล้านชุด จนแทบจะทุบสถิติในช่วงปี 1946 กระทั่งปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ก็ได้พรากเธอจากโลกนี้ไปในปี 1963 ด้วยวัย 48 ปีเท่านั้น เธอจึงเป็นตัวแทนความสำเร็จของวงการเพลงฝรั่งเศสในยุคสมัยนั้นเลย ซึ่งนอกจากความท้าทายที่มาริยงกุติยาจะต้องฝึกร้องเพลงและฝึกท่าทางให้เหมือนกับเอดิธ ปียัฟมากที่สุด เธอก็ยังต้องแปลงโฉมด้วยการลดน้ำหนัก พร้อมทั้งแต่งหน้าแบบจัดเต็ม ด้วยการทาหน้าขาว เขียนคิ้วให้บางและคมขึ้น รวมไปถึงเปลี่ยนทรงผมจนหลายๆ คนแทบจะจำเธอไม่ได้เลย แต่ด้วยวิธีการการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอ ก็ส่งผลให้มาริยงกุติยาเอง สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ทั้งรางวัลซีซ่ารางวัลโกลเด้นโกลบ รางวัลบาฟตา และรางวัลออสการ์มาครองได้แบบไร้ข้อกังขาสุดๆ กลายเป็นปีทองที่ตัวเธอนั้นจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตการแสดงของตัวเองแน่นอน เอมิล เฮิร์ช รับบทเป็นคริส แมคแคนเลส จาก Into the Wild ปี 2007 Into the Wild อาจจะเป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์ที่ท้าทายที่สุดของชอนเพนและท้าทายสำหรับเอมิลเฮิร์ชที่เข้ามารับบทเป็นคริส เพราะหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าคริสแมคแคนเลสคือบุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆในช่วงต้นยุค 90 จากวีรกรรมการเดินทางผจญภัยตัวคนเดียวที่บ้าดีเดือดสุดๆ ทั้งการตัดสินใจไม่ทำงานที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัย ก่อนจะตัดสินใจแยกออกมาจากครอบครัว ทิ้งรถเอาไว้ข้างนอก และค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆด้วยตัวคนเดียว หาเงินเพื่อพอประทังชีวิตเท่านั้น คริสเดินทางข้ามรัฐในอเมริกาไปเรื่อยๆ ในระยะทางที่ไกลมากๆ ด้วยการโบกรถ ซึ่งเริ่มตั้งแต่นอร์ทอเมริกาไปจนถึง阿拉สกา โดยในระหว่างทางเขาจะแวะทำงาน และมีความสัมพันธ์กับชุมชนข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทาง และคนในเมืองต่างๆไปเรื่อยๆ ส่วนการหาเงิน เขาก็จะหาด้วยการทำงานที่เป็นงานแบบชั่วคราวตามร้านอาหาร โรงสี โรงงาน ที่แม้เวลาต่อมา เขาจะสนิทและเป็นที่รักของคนอื่นมากแค่ไหน แต่เขาก็จะตัดสินใจออกเดินทางต่อเพื่อหวังจะตัดขาดจากสิ่งสะดวกสบาย และผสานตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติมากที่สุด ในท้ายที่สุดคริสก็ได้ตัดสินใจ เดินทางไปที่ป่าแห่งหนึ่งใน阿拉สกาเพื่อหวังจะใช้ชีวิตอยู่ในซากรถตู้โดยไม่สนคำเตือนของชาวท้องถิ่นแถวนั้น เขาหวังที่จะหาอาหารด้วยตัวเองจากธรรมชาติไปเรื่อยๆ กระทั่งคริสก็ได้พลาดท่าทานผลเบอร์รี่ที่มีพิษเข้าไป จนร่างกายเกิดปัญหาอย่างหนัก อีกทั้งเขายังไม่มีอุปกรณ์หรือยา และอาหารพยุงชีพไว้สำรองอีกด้วย ในบันทึกช่วงบันทึกวันที่ 107-108 จึงเป็นช่วงสุดท้ายที่เขาเขียนข้อมูลทุกอย่างลงในหนังสือเอาไว้ ก่อนจะมีคนพบศพของเขาในวันที่ 6 กันยายน ปี 1992 นี่จึงกลายเป็นเรื่องราวในตำนานของการเดินทางที่บ้าคลั่งที่สุดครั้งหนึ่ง จากชายธรรมดาธรรมดา และแม้ว่านักแสดงอย่างเอมิลเฮิร์ชจะไม่ได้มีหน้าตาหรือบุคลิกภายนอกที่เหมือนกับคริสมากนัก แต่การแสดงและการแปลงโฉมของเขาในภาพยนตร์ที่เน้นการเล่าเรื่องแบบโรดมูวี่ซึ่งเป็นการเดินทางไปเรื่อยๆนั้น ก็ออกมาสมบูรณ์แบบมากๆ เอมิลเฮิร์ชสามารถใช้เวลาตลอด 2 ชั่วโมงกว่าๆของเรื่องทำให้เราเชื่อได้จริงๆ ว่าเขากำลังจะกลายไปเป็นคนแบบคริสและดำดิ่งไปสู่ความสุขในยามที่ชีวิตได้เจอกับอิสระรูปแบบใหม่ ไปจนถึงความเครียดขั้นสุด เมื่อเขาพบว่าตัวเองนั้นกำลังจะตายอย่างโดดเดี่ยวในป่าลึกทั้งๆที่เพิ่งก้าวล่วงเข้าไปในความท้าทายใหม่เพียงนิดเดียวเท่านั้น การแสดงของนักแสดงคนนี้ใน Into the Wild จึงถือว่าเป็นงาน masterpiece ที่ตีแผ่ชีวิตของคนที่มีชื่อว่าคริสแมคแคนเลสออกมาได้ละเอียดที่สุด เท่าที่ใครจะจินตนาการออกแล้ว
I think careers are a 20th century invention, and I don't want one.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของนักแสดงที่มารับบทเป็นคนดังในชีวิตจริง โดยในคลิปนี้เราก็ได้นำเสนอออกมาเป็น part ที่ 2 แล้ว และเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดู part 1ในช่องของเราได้เลย ซึ่งนี่ก็ยังเป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของการแสดงบทบาทแบบนี้เท่านั้น เนื่องจากภาพยนตร์ที่เลือกจะนำเสนอเรื่องราวจากคนดังจริง ๆ ยังคงถูกผลิตออกมาแทบทุกปีอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเราจะค่อยๆนำเสนอต่อไปให้ได้ชมกันอีกแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับนักแสดงที่เคยมารับบทเป็นคนดังในชีวิตจริง หรือมีสุดยอดบทบาทแบบนี้จากนักแสดงคนไหน นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ